สำหรับในวันนี้นะครับพาไปดูเรื่องที่เข้ากับบรรยากาศเย็นๆบรรยากาศที่เข้าสู่อากาศหนาวแบบนี้นะครับที่ริมโขงนะครับไม่ไกลไม่ไกลนะครับในพื้นที่ของบ้านพันลำนะครับใกล้ๆกับสวท.บึงกาฬนี่เองนะครับโดยอากาศที่เย็นๆแบบนี้นะครับพาไปดูผักขั้นบันไดนะครับเป็นผักปลอดสารพิษที่มีการปลูกอยู่ริมโขงนะครับตอนนี้ก็ถือว่าสร้างรายได้อย่างงามให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับรายได้อยู่ที่วันละ หนึ่งพัน บาทนะครับโดยอากาศเย็นนะฮะส่งผลดีต่อพืชผักที่เกษตรกรปลูกตามริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดบึงกาฬทำให้โตไวหวานกรอบแล้วก็เกษตรกรนะครับสามารถที่จะเร่งตัดส่งขายในช่วงที่ราคากำลังดีในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับสำหรับเรื่องของการปลูกผักริมโขงนะครับที่เป็นผักปลอดสารพิษของเราโดยจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะครับในช่วงนี้นะครับโดยอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสส่งผลดีต่อพืชผักที่เกษตรกรปลูกไว้ตามริมฝั่งแม่น้ำโขงในพื้นที่ของบ้านพันลำหมู่ที่สองตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬซึ่งในช่วงนี้พืชผักเจริญเติบโตได้เร็วเกษตรกรต่างพากันเร่งดูแลแล้วก็บำรุงพืชผักของตัวเองพร้อมเร่งตัดผลผลิตส่งขายตามตลาดที่มีความต้องการพืชพืชผักเป็นอย่างมากส่งผลให้พืชผักราคาดีโดยผักที่เกษตรกรนิยมปลูกในแปลงแบบขั้นบันไดริมฝั่งโขงนะครับก็จะมีหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นสลัดคะน้าต้นหอมผักชีกวางตุ้งผักกาดก็จะเป็นผักระยะสั้นนะครับที่เจริญเติบโตได้ไวแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดครับ โดยนางสาวสุกัญญาคำชมพูซึ่งเป็นแอดมินเพจสะออนริมโขงชาแนลนะครับแฮชแท็กสวนผักแม่คำตันและเจ้าของแปลงผักในพื้นที่นะครับบอกว่า จะมีการตัดผักขายนะครับทุกวันในช่วงเช้าแล้วก็เย็นตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมานะครับซึ่งราคาขายเนี่ยก็ไม่ได้แพงเช่นผักคะน้าผักสลัดนะครับอยู่ที่หกสิบบาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมหกสิบบาทต่อกิโลกรัมต้นกระเทียมเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมผักชีลาวแปดสิบบาทต่อกิโลกรัมผักกาดกวางตุ้งผักกาดฮ่องเต้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมผักคะน้าขาใหญ่หกสิบบาทต่อกิโลกรัมส่วนผักตั้งโอผักบล็อกโคลี่ผักบุ้งผลผลิตตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะซึ่งทุกวันเนี่ยจะมีรายได้จากการขายผักกว่า หนึ่งพัน บาทยิ่งวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ครับที่มีตลาดนัดไทยลาวก็จะมีออเดอร์เข้ามาสั่งซื้อผักสดไปจำหน่ายเป็นจำนวนมากสามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มขึ้นถึงเท่าตัวอากาศที่หนาวเย็นกำลังพอดีช่วงนี้ก็ส่งผลต่อพืชผักที่ปลูกเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งทางคุณสุกัญญาเนี่ยบอกว่าทำให้พืชผักในช่วงนี้โตเร็วแล้วก็โรคแมลงก็น้อยด้วย ก็อยากจะเชิญชวนให้มาอุดหนุนสินค้าของเกษตรกรของกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษบ้านพันลำ หรือว่าสามารถที่จะสั่งซื้อได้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 ผ่านทางช่องทางออนไลน์นะครับ ก็คือทางเพจ Facebook สะออนริมโขง Channel แล้วก็มี แฮชแท็ก สวนผักแม่คำตันนะครับ แล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับ สะออนริมโขง หรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามก็ได้ เผื่อว่าใครอยากจะสั่งนะครับ เผื่อว่าใครอยากจะ ไปดูในพื้นที่ของริมโขงบ้านพันลำเป็นยังไงบ้างโทรศัพท์ไปหาได้ที่เบอร์
อาเชิญชวน ชาวบ้านที่สนใจอยากรับประทานผักปลอดสารพิษมา
ศูนย์เก้าห้า เก้าเก้าสาม เก้าสี่หกสอง
ซื้อสินค้าหน่อย
ศูนย์เก้าห้าเก้าเก้าสามเก้าสี่หกสองนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้สวนผักบ้านพันลำนะคะผัก ผักปลอดสารพิษ
โดย
อ่าตอนนี้ผักเรากำลังออกสู่ตลาดค่ะผักกำลังโตสวยมาก
ทางคุณสุกัญญาเนี่ยบอกว่าอยากให้มาเลือกซื้อผักทุกชนิดด้วยตัวเองก็จะเป็นการดีมากเลยนะครับมาเดินด้วย
มีคะน้าขายอยู่ที่ โลละหกสิบบาทนะคะ
มาซื้อด้วยนะครับ
ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาอุดหนุน
ชมบรรยากาศริมโขงด้วยนะครับ ชมธรรมชาติถ่ายรูปแปลงผักกับบรรยากาศสองฝั่งโขงที่สวยงาม
สินค้าของชาวบ้านนะคะ ที่หมู่บ้านพันลำหมู่สองนะคะ
ที่บ้านพันลำนะครับทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะฮะสามารถที่จะไป
มาเรียบโขงได้เลยค่ะมีทุกแปลงเลาะซื้อได้ทุกแปลงนะคะ
เยี่ยมเยือนได้นะครับที่บ้านพันลำของเรานี่เองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่
หากลูกค้าต้องการซื้อออนไลน์ต้องทำยังไง
ไม่ไกลไม่ไกลนะที่ใกล้อยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆกับสวทนี่เองนะครับอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง
ออนไลน์ก็ส่วนใหญ่จะลงในเพจกลุ่มอาหารการกินค่ะเป็นของคนจังหวัดบึงกาฬ
นะครับก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้คือเป็นผัก
ครับ
ก็จะมีการโพสต์ขายแล้วก็ขายเป็นรอบ
ผักที่ ปลอดสารพิษจริงๆนะครับเป็นผักปลอดสารพิษแล้วก็
รอบเช้ารอบเย็นเพราะว่าผักจะเกิดได้ตอนเช้ากับตอนเย็นค่ะ
มีสารอาหารจากตะกอนดินนะครับ
ครับ
ที่ริมโขงเนี่ยอุดมสมบูรณ์
ถึงจะสดและกรอบ
ส่งได้ทั่วไทยไหม
นะครับ ผักสวยนะฮะสะอาดนะครับสวยงามมากๆนะที่
อ่าทั่วไทยไม่ได้ค่ะเพราะว่าผักมัน มันเป็นผักสดแล้วมันแบบ
บ้านพันลำนะครับ กรอบอร่อยนะครับ ถ้า
ไม่ม
ได้ชิมีแล้วต้องติดใจไปซื้ออีกนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากๆนะฮะ
ขนส่งที่เป็นแบบห้องเย็นนะคะ เช็คแล้ว
สามารถที่จะ
ก็จะมี
เดินไปเล่นเดินไปชมดูบรรยากาศ
แค่ ในเขตบึงกาฬ
ครับ
ที่บ้านพันลำกันได้นะครับ อุดหนุนพี่น้องเกษตรกรของเรานะครับ ที่มีการปลูกผักปลอดสารพิษที่ริมโขงนะครับ ไปดูกันได้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ข้อดีนะครับของอากาศช่วงนี้ที่อากาศเย็นๆหนาวๆนะครับ ก็ส่งผลดีต่อพืชผัก ผักโรคน้อย แล้วก็มีการเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะครับ กรอบอร่อยว่าอย่างนั้นนะครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา